ต้องการเงินไวเพราะว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันมาประชิดตัว จำเป็นต้องใช้เงินด่วนมาก และก็ไม่อยากรอนาน การกู้เงินด่วนแบบไม่ใช้หลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลค้ำประกัน จะมีวิธีเดียวก็คือการกู้เงินผ่านแอปออนไลน์ กับสินเชื่อสกายเครดิต นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ สกายเครดิตเขาบอกว่าเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งคุณสามารถยื่นกู้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ sky credit th dot com จุดเด่นที่เหนือกว่าสินเชื่ออื่น นั่นก็คือการอนุมัติที่เร็วมาก ฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้เงินด่วนแบบสดๆ ข้อได้เปรียบของการกู้เงินผ่านสกายเครดิตนั่นก็คือความสะดวก และก็ความรวดเร็วในการขอกู้ คุณสามารถยื่นกู้ที่ไหนก็ได้ทำได้ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงใช้แค่โทรศัพท์มือถือ วงเงินที่เขาให้กู้เริ่มต้นที่ สองพัน บาทไปจนถึง สองหมื่น บาท ฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เงินไปหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉิน ระยะเวลาในการส่งคืนก็สั้นแค่ หก เดือน เขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมการใช้บริการก็ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยากจะสมัครสินเชื่อสกายเครดิตง่ายๆภายใน ห้า นาที โดยเพียงคุณเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบสองถึงหกสิบ ปี คุณก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับการกู้เงินผ่านแอป Android เท่านั้น เพราะว่าใน iOS เขายังไม่รองรับ หรือคุณจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ก่อนก็ได้ เมื่อคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อ คุณจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีภายในหนึ่งวันทำการ คุณก็สามารถจะโทรสอบถามได้หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ Sky Credit ซึ่งเขาเองก็จะใช้เอกสารน้อยมาก แถมเขาเองก็ไม่กำหนดรายได้ขั้นต่ำด้วย คำถามในใจหลายคนอาจจะไม่มั่นใจว่า Sky Credit จะอนุมัติเงินให้จริงหรือไม่ จะถูกหลอกหรือว่าถูกโกงหรือเปล่า คำตอบก็คือว่า ตอนนี้เขาไม่ได้มีกฎหมายใดรองรับ และจากการค้นหาเว็บไซต์รวมถึงแอปพลิเคชันของเขาเอง ณ ขณะนี้ทั้งสองช่องทางก็ถูกปิดกั้นหมดสิ้น สิ่งสำคัญที่คุณควรจะทำก่อนการตัดสินใจจะขอสินเชื่อออนไลน์ หรือว่าจะกู้เงินผ่านแอปก็ตาม คุณควรจะอ่านเงื่อนไขรายละเอียด รวมทั้งค้นหารีวิวประกอบการตัดสินใจด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ